สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักของเยสิ วันนี้เยสิกินน้ำยาขาไก่ค่ะ ไม่รู้เป็นยังไงนะคะเพื่อน เอามาให้ค่ะงานเย็น ที่รักงานเย็นเอามาให้ค่ะ พร้อมด้วย ดูข่าวจากประเทศไทยนะคะ ดูข่าวจากประเทศไทย
ในบ้านน่ะหนูก็ไม่เจอเขาอะตอนเข้ามา
ดูรายการ
หนูก็เลยอาบน้ำเสร็จ
พี่หนุ่มกรรชัยโหนกระแสก่อนค่ะ
หนูก็ส่งเขาเอานี่ลูก เขาสอดข้างหลัง
นี่
ตอนนั้นลูกอายุเท่าไหร่
2 เดือนค่ะ
2 เดือนเองเหรอ
ค่ะ
ตอนนั้นลูก2 เดือนแล้วหนูอาบน้ำให้ลูกอยู่งี้
ค่ะ
แล้วหันหลังอยู่เหรอ
ค่ะหันหลังแล้วก็เอาลูกเอาไว้ข้างบนขา
โอ้ยวันนี้ยายสิทำงานรีบจัดค่ะ
ไว้บนขาคือกำลัง
ค่ะ
นั่งยอง
เลือดชังเลยค่ะเลือดชัง
นั่งอาบน้ำลูกเนี่ยก็วางบนขาบนตักเราอย่างเงี้ยบนขาอย่างงี้ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็นั่งอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วเข้ามาข้างหลังเหรอครับแล้ว
ค่ะ
น้ำยา
เขาสาดเขาเทใส่ในหัว
ขาไก่กับอะไรเนี่ย
เทใส่หัว
โอ้โห น้ำเงี้ยวตะมั้งเนี่ย
เทใส่หัวเลยเทใส่หัว
ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเขามาใช่ไหม
โอ้โห
ไม่รู้ค่ะ แล้วก็หนูก็
อร่อยอยู่
พยายามจะอยู่นิ่งๆไม่ให้โดนหนองอ่ะ น้ำกรดมันก็ไหลในตัวหนูหนูก็โถนหนูก็กรี๊ดกรี๊ดอยู่นั่นเลย แล้วก็เขาเอาน้ำกรดที่เหลือไปสาดน้องอีก
โอ
อะไรทำด้วยอะไรเนี่ย
้ ย ตายแล้ว
คือ
เอาน้ำกรดไปสาดลูกเราอีก
ค่ะ
ประเทศพม่าหรืออะไร
ไม่
โทษทั้ง
ลูกมันก็อยู่ท่าหงายอยู่ก็โดนหน้าไปด้วย ขาบอก
คือที่อย่างนี้นะ
โอเค ไม่เป็นไรเอาพอแค่นี้แล้วกันตรงนี้นะฮะไม่ต้องเล่ามากกว่านี้ละ
โอ้ย เอาน้ำกรดสาดลูกดูดิ
ทีนี้
สาดเมีย
ตอนนั้นพอโดนเสร็จปุ๊บเราทำยังไงต่อ
หนูก็ส่งลูกจับลูกเอาไว้กลัวว่าจะตกไปที่น้ำกรดนั้นอ่ะ หนูก็ให้ลูกน้องที่บ้านอ่ะอุ้มเอาไว้ หนูบอกว่าเอาช่วยลูกน้อยอะไรเงี้ยหนูก็กระโดดลงน้ำ
โทษทั้ง
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยสามีเราไม่อยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ค่ะอยู่ในห้อง
เขาก็วิ่งออกมาช่วยเรา
เขาก็วิ่งออกไปตามผู้หญิงคนนั้นค่ะ
ครับ
แต่นอกจากนั้นหนูไม่รู้ว่าเขาจะตามได้ไม่ได้หนูจำอะไรไม่ได้หนูสลบ
อ๋อเราสลบเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเค แล้วทีนี้
หึงโหดจริงๆเนาะ
เราก็ ไปฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
คือปัญหาคือตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าตั้งคำถามเรื่องหนึ่งนะการที่ตัวแฟนเขาเนี่ยวิ่งออกไปตามเนี่ย ทำไมจับไม่ได้ มีการพูดคุยกันแล้วก็ปล่อยกันไปหรือเปล่า นะกับอย่างที่สองคือเกตีเนี่ยเขาจะหนี
แต่อันนี้มันเรื่องไม่ได้เกิดขึ้นที่กรุงเทพที่เมืองไทยนี่
ใช่แต่ตัวผู้ชายตัวแฟนน่ะวิ่งตามจับไอ้คนสาด แต่ไม่ได้ตัว ถามว่าพอแฟนเนี่ยเดินไปเจอ
อ๋อแฟนตามไม่ใช่ตำรวจนะแฟนนะเออ
ไม่ใช่แฟนตามไปเจอแล้วแบบเฮ้ยเอ้ามันเป็นเมียอีกคนนึงของกูประสาทนี่ว่า ก็เลยปล่อยหรือเปล่า
อืม
อืม
หรือ ผมคิดลึกๆเลยนะหรือเป็นเพราะว่าเกตีตอน4 ทุ่มเขานัดรถมารับเพื่อที่จะหนีผู้ชายแล้วก็บอกผู้ชายแล้วด้วยว่าจะ ต่างคนต่างแยกย้ายกันวันนั้น แล้วบอกเมียอีกคนนึงเปล่าว่าเกตีอยู่ที่นี่
เพราะผู้หญิงเพราะไอ้ตัวเมียอีกคนน่ะซอนจะรู้ได้ไง
ถูกเพราะซอนไม่เคยเจอหน้ากัน
ว่าอยู่ที่นี่
ไม่รู้พิกัดเลย
อืม
แล้วรู้ตัวถูกตัวอีก
แล้วรู้ถูกตัวแล้วรู้วันนั้นรู้ได้ไง
อืม
ถูกเปล่าแล้วถามว่าพอผัววิ่งไปตามแล้วทำไมไม่ได้ตัวล่ะ
เออ เคี้ยวไม่ไหวค่ะน้ำเงี้ยว
อืม
ถูกไหมหรือว่าเห็นเป็นเมียเอามาให้ไปปล่อย
ไอ้ ดอกเงี้ยวมันแข็งมากค่ะ
แล้วหลังจากนั้นหลังเกิดเหตุ
โถน่าสงสารจริง
ก็ หายกันไปเลยเนี่ย
คือตัวผู้ชายหายนะตอนนี้ผัวอยู่ไหนฮะตัวไอ้ตัวผู้ชายเนี่ย
มีคนใหม่แล้ว
มีคนใหม่แล้ว
ๆโอ
ไอ้ผู้ชายมีเมียให้ม่แล้ว
ยขอบคุณ
หลังจากที่เขาเละลูกเขาเป็นอย่างเงี้ย
เขาทิ้งเลยเหรอครับ
นี่แม่งเจ็บปวดมาก
อืม
หนีเนี่ยทิ้งเขาไปมีเมียใหม่วันที่เขาจะออกจากโรงพยาบาล ทักหาสามี บอกว่าขอตังไปเปิดห้องหน่อยได้ไหมจะออกจากโรงพยาบาลแล้วไม่กี่วันเนี้ย
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ชายตอบไม่รู้ แล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย
โอ้โหขอบคุณ
เขาเป็น FC ผมกดติดตามผมเขาเลยทักมาหาผมผมเลยได้ช่วยเขา
ทางเกตีเนี่ยนะ
เคตีทักมาหาผมใช่ป่ะติดต่อหาแฟนแล้วแฟนไม่ช่วยถูกป่ะ
ใช่
อืม
ก็เลยทักมาหาพี่
ค่ะ ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหนเพราะว่าลูกก็
อืม
ลงจากโรงพยาบาลแล้ว หนูก็เลยไปถามเขาว่าพี่หาบ้านเช่าให้หน่อยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เขาก็บอกไม่รู้ ไม่เห็น
โอ้โหขอบคุณ
อืม
คืออย่างนี้ครับพี่หนุ่มครับพฤติกรรมก็คือว่าผมติดกฎหมายไว้นิดหนึ่งก็คือว่าทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำอยู่นอกราชอาณาจักรหมด อยู่ต่างประเทศหมด
อืม
นะครับดังนั้นจะเอากฎหมายไทยไปใช้เนี่ยไม่ได้ หลักมันเป็นอย่างนี้ก่อนครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่คนต่างชาติเนี่ยหรือต่างด้าวเนี่ย มาทำความผิดในประเทศไทยอย่างนี้ต้องรับโทษตามกฎหมายไทย
อืม
แต่ในกรณีของเกตีซอนก็ดีหรือว่าทางตีฮะก็ดีเนี่ยล้วนเป็นคนต่างด้าวหมด นะครับและเหตุก็เกิดที่ต่างด้าวหมดอย่างนี้เนี่ยก็ต้องไปว่ากันตามกฎหมายของประเทศนั้นๆไป
อืม
นะครับนี่คือผมติดกฎหมายให้ฟังนิดนึงก่อนครับ
อืมทีนี้อ่ะโอเค ลูกเป็นยังไง
ตาบอด
โถตาบอดลูก
ทั้งสองข้างไหม
อีกข้างหนึ่งหมอเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนกระจกตา
ก็คือสถานการณ์ตอนนี้ก็คือบอดสองข้างแต่มีข้างมีโอกาสที่จะกลับมามองเห็นได้
บอด
อืม โอ้โห
โหดมากครับคือ
เดี๋ย วผมเล่าขออนุญาตเล่า detail นะ
เอาเชิญเชิญเชิญ
แม่ผมเล่า detail นะความบาดแผลหน่อยนะคือในส่วนของลูกน้อง8 เดือนนะตอนนี้ตาทั้งสองข้างตาบอดข้างหนึ่งปิดสนิทอีกข้างหนึ่ง
โถ
มองได้แต่ตาฝ้าเป็นขาวๆอาจรักษามีโอกาสที่จะกลับมาได้ นะส่วนจมูกของน้องก็คือหายไปเลย
โถเอ้ยลูกเอ้ย
นะครับต้องเจาะคอจมูกเนี่ยต้องไว้กินข้าวคอไว้หายใจขาทั้งสองข้างยึด
อ๋อ
ติดกัน เดินไม่ได้คลานไม่ได้
อืม
เหลวทั้งตัวตั้งแต่หัวยันขา
ทำไมมันใจร้ายจังอ่ะ
ผมเห็นภาพแล้วพี่เห็นภาพแต่อาทิตย์ที่แล้วโอ้โหแบบ
เป็นเคสที่ผมบอกเลยเมื่อวานผมจะเป็นลมอ่ะพี่ผมไม่เคยเจอแบบคือมันโหดมากเลยนะกับผู้ใหญ่อ่ะผมโอเคนะแต่ยังพอทนเห็นได้แต่การที่มันทำกับเด็กแบบเนี้ยผมยังหาเหตุผลตอบไม่ได้เลยว่าเด็กเขาผิดอะไร
ตายกรรมอะไรเนี่ย อืม
อืม
ส่วนแม่เนี่ย แขนอะ งอไม่ได้เลยเป็นพังผืดใหญ่มากส่วนคอเนี่ยก็ยึด หน้าอกนะ ของเกตีก็คือไม่เหลือเลย
อืม
หลัง เละเลย
โหยแล้วมันเอาตอนเผลอด้วยนะ
หู หลุด หัวด้านบน เห็นความชันของหนังอะถึงกะโหลกเลยติดกะโหลกเลย
โถเอ้ย
แต่ความเจ็บปวดมันไม่ได้ร่างกายนะมันเจ็บปวดตรงที่สามีพอรู้ว่าเขาเป็นแบบนี้อ้อนวอนให้เขาเก็บลูกไว้อ้อนวอนให้เขาอยู่ด้วยแต่วันที่เขาเจ็บปวดที่สุด แม่งทิ้งเขา
แม่งเกินไปจริงๆเลย
ไปมีเมียใหม่
อืม
แล้วผมบอกเลยนะสาเหตุที่มันเกิดขึ้น
น่าสงสารแท้
ก็เป็นเพราะไอ้ตัวผู้ชายที่ไม่รู้จักพอ ไอ้ผู้ชายเนี่ยคือต้นเหตุ
อืม
นะส่วนไอ้ผู้หญิงที่มาสาด ต่อให้ผมจะฝากเตือนเลยต่อให้คุณสาดคนทั้งโลกให้ผัวคุณไปคบกับผู้หญิงคนไหนแล้วคุณไปตามสาดคนทั้งโลกนะก็ไม่ทำให้ผัวคุณกลับมารักคุณเพราะผัวคุณมันเป็นคนที่ไม่รู้จักพอ
อืม
คุณควรที่จะเลือกเดินออกมาไม่ใช่ไปทำร้ายคนอื่นเขาแบบเนี้ย เขาเกี่ยวอะไรวะลูกเขาก็ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรเลย
อืม โถนะ
อืม พี่ถามนิดนึงตอนนี้ตัวหนูทำอาชีพอะไรในการดำรงชีพ
ไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้ทำเลยนะเพราะทำงานไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แล้วดำรงชีพกันอยู่ยังไงอ่ะสตงสตังค์อ่ะ
ไม่มี
เหลืออยู่ 30 บาท30
ไม่
บาท
เหลืออยู่30 บาท
30 บาท
โอ้ยเนาะ
ตอนนี้เขาอยู่ในเมืองไทยอยู่ในไทยปะ
อยู่ไทยการดูแลผมดูแลทั้งหมดพี่ที่พัก
ไม่แล้วก่อนหน้าที่มาเจอกันอยู่ที่ไหน
อยู่โรงพยาบาลที่ไทย ออกจากโรงพยาบาลไม่มีที่ไป
เดี๋ยวนะ ค
โอื้ยขอบคุณชีวิตเนาะ
อพอเขาโด นน้ำกรดเนี่ย
น้ำกรด
นะฮะโดนตั้งแต่ปีที่แล้วป่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
6 เดือนนี้แล้ว
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักของเยสิ
6 เดือนที่แล้วนะถูกไหม โดนเมื่อ6 เดือนที่แล้วแสดงว่าตอนนี้ลูกคุณก็8
เยสิขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
เดือนแล้ว
8 เดือนแล้ว
เพราะตอนที่โดนมา 2 เดือน
ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามขอบคุณมากค่ะพรุ่งนี้ร่ำรวยด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เด็กเนี่ย 8เดือน พอ 8 เดือนเสร็จปุ๊บโตขึ้นมาคือคุณเองเนี่ยย้ายมาอยู่ในไทย